สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ ฮะ พาพี่น้องมาดูแหล่งรถดำกันหน่อยครับวันนี้ โอ้ เอาเจ้าร็อกของเรามาใส่กระบะครับวันนี้ นี่ ท่านร็อกท่านร็อก จะได้มาแปลงร่างแล้วครับตอนนี้ โอ้ มาไกลมาไกล เดินทางมาจากจอมพระเลย <laughs> โอ้ไปขึ้นได้ไหมนี่ <laughs> โอ้หาแก้ก่อนหาแก้ก่อน ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะพี่น้อง เดี๋ยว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  ค่อยเป็นค่อยไปครับนี่ รถแรงรถแรง สังกัดทีมงานของเรา เอามาใส่กระบะครับพี่น้อง ตอนนี้ โอ้มีป้ายนะ เล่มแดงเล่มแดง พร้อมให้ลูกค้าจับจองครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้มาถึงที่อู่ต่อกระบะดำครับ โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากพี่น้อง ของแท้เลยนี่ อยู่ที่บ้านแสนสุขครับตอนนี้ อำเภอชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ โอ้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลยพี่น้อง โอ้ รุ่นไหนเนี่ย ฮีโน่ครับฮีโน่ตอนเดียว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศ มุมกว้าง ภายหน้าอูต่อกระบะดำหน่อยครับ อยู่ที่บ้านแสนสุขครับ บ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรี ที่เรารู้จักกันนี่แหละครับ หมู่บ้านต่อรถดำ ขนาดใหญ่เลย มีเกือบทุกหลังคานะพี่น้องเขตนี้อู้มีแต่อูใหญ่ๆครับ อันนี้เป็น โรงต่อกระบะครับ อันนี้แบบอย่าง โอ้
มือเท่าแก่ดำ
กระบงกระบอกครับ อันนี้มาถึงพอดีครับยังไม่มีลูกค้าเอาเลย โอ้
สามหมื่นใช่ไหมนี่
ลูกละกี่หมื่นนี่ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดนะพี่น้องเดี๋ยวพามาดูคร่าวๆกันครับ ดูลักษณะเหล็กที่เขาใช้ อันนี้แผ่นฝาข้างนะพี่น้อง แผ่นฝาข้างครับ เหล็กลงเหล็กราง ที่ ใช้ไว้ทำกระบะครับนี่ โอ้อันนี้ตัวอย่างนะพี่น้อง ตัวอย่างครับ เดี๋ยวพี่บอยจะมาสั่งลูกหนึ่งนะครับใส่ อ่าเจ้าร็อกของเรา โอ้
เกี่ยวสบาย
เครื่องไม้เครื่องมือครับนี่
นี่แต่ว่านี่ไอ้ ซีเนาะ
นี่ครับอยู่ที่อู่นี้เลยครับพี่น้อง
เออมา เดี๋ยว
ช่างสมบัติครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด ห้า สาม ห้านะพี่น้อง โทรสอบถามได้ครับ
ตัวนี้ เออบอกว่าอย่างกับสมมติแปดปีเสียอยู่ พวกนี้คือ
โอ้
แต่สี่อะไร
ผมเดินทางเข้ามานี่อู้มีแต่รถดำนะพี่น้อง ล้วนๆเลย
ท่านบอกสิบวันเสร็จคนเดียวทั้งคัน
โอ้ เขาบอกว่าสิบวันนะพี่น้อง
ไม่ให้ช่างคุย เอ๊ะไม่เชื่อให้ช่างคุยให้ฟังแล้ว
เนี่ย นี่ก่อน
สิบวันเสร็จคนเดียว
โอ้เสร็จแล้วล่ะครับสิบวัน สิบวันเสร็จได้เหรอ
สิบวัน
ครับ
เสร็จครับ
แต่เคยเฮ็ดมื้อนี้สิบแล้วตัวน้ำยนต์พร้อมเด้
ครับโอ
ตัวนั้นไม่เสร็จตัวนั้นครึ่งเดือน
้ ครึ่งเดือน
ต้องไปดูใกล้ๆตรงนู้นสวย
ตัวนั้นได้ ได้หกมืออย่างนี้นะ
เออเพิ่งได้หกวัน
ตัวนี้หกนี่
โอ้โห
หาหกมือยนต์ด้วย ยนต์น้ำ
ๆทำเร็วกว่าทำสีอีก
ยนต์ยนต์ยนต์น้ำเด้ ยนต์เองอยู่นี่ แต่ว่า แต่ว่าต่างตาเฮ็ดแบบก็ต้องยนต์นะมันคือ ทัน
ช่างแกทำคนเดียวนะพี่น้องทำคนเดียวครับนี่ ทำคนเดียวบ่
ทำคนเดียว
โอ้
ทำทำกับเมีย
เออไป
อันนี้มาช่วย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 ยก
ใช้เวลาหกวัน
ช่วยยกเหล็กแผ่นช่วยเหยียบตอนแก
โอ้ มาดูงานแกครับโอ้
ตอนแกไอ้เชื่อมตรงข้างล่างพื้นอ่ะแกก็ไปเหยียบให้
ระดับระดับเลยครับนี่ ดูงานเชื่อมแกโอ้ เจ๋วเลยครับ น่าจะกี่นิ้วนี่
ต่างต่างกันนะ ต่างกันเยอะนะมาดูกันต่างทางทางนี้กับทางนู้นดิ
ครับ
ดูดูดู คนคนละสูตรเลยมาดูดิ
โอ้
ค้าสั่ง
มาดูมาดูทางนี้กับมาดูทางนั้นดิ
อันนี้ อันนี้อันนี้สุดอันนี้สุดจอมพระ
ค้าสั่งเหล็กไม้
บ่บ่อันนี้ถ้าว่า
อันนี้สูตร
ถ้าว่าคนใช้งาน
ช่างบอย
อุยชอบ
อันนี้ช่างบอยอันนั้นช่างสมบัติ
อันนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งแบบนี้ครับ
บ่
ทำตามคนซื้อ
อืม
อืม ว่ามันแข็ง
เอาเอาที่สบายใจ
มันแข็งแรงดีครับมันช่วยรับข้างได้แต่มันไม่สวยขอ้งช่างบัตร
โอ
ช่างบัตรเนี่ยส่งเข้าประกวดได้ที่หนึ่งในบ้านแสนสุขเลย
เออ
ของผมอยู่ที่สุดท้าย แต่ขายได้ทุกวันเกือบทุกวัน
นี่
เปลี่ยนไหมรถ
นี่บ่
เปลี่ยนไหมรถก็ได้
เป็นไหน
เสียบอยเขาอันนั้นอยู่แล้ว
มีปัญหา
เป็นไอ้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 
เนาะเขาขายดีอยู่แล้ว
เป็นไอ้พันดำเนี่ยบ่
ก็ฟังนะเออเอาทำไมเลย
อืม
ต่อไปสองกิโลเนี่ย ของง่ายอยู่ เขาละวัน
มันรวมเลย
เมื่อก่อนแกต่อ
ไอ้ช็อป
ชุดเกียร์ฝากนะพี่น้อง
ผู้ใหญ่ครับ สามวันเสร็จลูกหนึ่ง
โอ้ คันนี้เราจะเอามาใส่ลูกกระบะนะครับ
โอ้ตัวนี้เปลี่ยนหรอบ่
ยกทั้งหัวใจดิ
ใส่ชัดซีเทียมมาแล้วกระบอกมาแล้ว
สื่อทั้งหมดแล้ว
เออเปลี่ยนหรอ
เหลือแค่
สื่อพันหนึ่งนี่นี่สองพัน
เอามา
อ่า
เว้ยเอาไปสองพัน
ใส่หูช้างนะครับแล้วก็ขึ้นกระบะน่าจะอย่างนั้น
โอ้ ขอพูดไว้ให้ซี่เลยครับ ต้นมันจะผ่าน
ไม่ใช่ไหม มันไงนะของเขา
อ๋อท่านต้นท่านเดียวเลยท่านท่านเดียว
นี่
อู้คันนี้มีลูกค้ายังนี่ เมกาคันนี้นี่
นี่
ตอนเดียวตอนเดียว
ไม่ยากก็ต้องไปดูได้
บัวคือนั่นยาวสุดเลย เราเห็นรถมากกันอะไรยาวสุด นี่จะบวกไอ้ซี่เนี่ย ตัวนี้นี่ไอ้แรกเลยนี่เอาไปเตี้ยหนึ่งครับเตี้ยสมัยเลย
เดี๋ยวรอบหลังมาดูรอยเชื่อมครับไม่มีที่ติ รถนี่เขาจ้องกันนึงแล้ว ผมก็สั่นเลยว่าอะไรเขาจ้อง
สนใจที่จะต่อกระบะครับมาปรึกษาหารือได้ครับ อยู่ที่บ้านแสนสุข
โสสมบัติ
อูโสสมบัติ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรครับท้ายคลิป
เดี๋ยวตัวไปกันได้
<laughs>
โอ้สวยจริงเลยด้วย โอ้เนียนเนียนเนียน เนียนกว่าผู้หญิงอีก ผู้หญิงมาเนียนแล้วยังเนียนกว่าผู้หญิงอีก
ยกขึ้นคนเดียวขึ้นไป เลย
ดูครับ แกมีชิงช้า
บึกเลยเลย
ชิงชาเดียวนะพี่น้องชิงชาเดียว
ตัวนั้นแบบแบบแบบนี้ป่ะ
ยกขึ้น ถอยรถเข้า
เฮ้ยหมุนชักหมุนชัก
เออเขาเขายกแบบนี้เห็นป่ะเออซัก
ปิดเรื่อง
เออเวกเดียวกันซัก มีพลังเตรียมแล้วแล้วเนี่ยแต่ใส่ของ
เดี๋ยวหลังมาเป็นกระบะเสร็จเรียบร้อยสวย
จะไปเอานี้เลยบ่หรือยังไงหรืออันใหม่
ลูกนี้แหละครับ ลูกนี้
โอ้ ดูข้างล่างพี่น้อง
อันนี้ช่างหยุด
พักผ่อน
แอบถ่ายครับ
นอนแล้ว เห็นอะไรเห็นอะไรเดี๋ยวกินด้วย เห็นแต่พอกินไปแล้วแต่แต่เพิ่นนอนอยู่เพิ่นยังมีอยู่มีกินเลย
ดูการใส่เหล็กครับ เหล็กรางนั่นนี่
เฮ็ดหลายบ่มีหม้องเก็บเงินเลย
น่าจะ
ให้เราเก็บไว้น้ำดิน
สี่นิ้วมั้งครับ
อยู่ที่ดินอย่างเดียว
น่าจะสี่นิ้วนะ สี่นิ้วครึ่ง
ไปแล้วพาชมอูอื่นด้วย
อันนี้ก็พื้นก็น่าจะ สี่จุดศูนย์ น่าจะสี่มิลครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
พาถึงอีก
สี่จุดศูนย์ศูนย์
สี่ สี่มิลมั้ย
โอ
บ้านนี้
้
ใส่หน่อย
ใช้เหล็กสี่มิล
สี่มิลหมดแล้วจะสามมิล
ครับ
สี่มิลหมด สามมิล
มันหนานั่น นั่นห่าง
น้ำห่าง
เอาครับพี่น้องเผื่อท่านใดสนใจครับต่อกระบะรถเดี๋ยวให้เบอร์โทรพี่น้องนี่อยู่ตรงนี้เลยโอ้โคตรเด็ดเลย <laughs> เบอร์โทรโคตรเด็ดเลยครับ
โคตรเด็ดเลยแบบ
ช่างสมบัติครับผมศูนย์แปดห้าครับเจ็ดเจ็ดแปด แปดห้าสามสามนะพี่น้อง อยู่บ้านแสนสุขครับหรือว่าโซแสนสุข มีสวยไหม
แล้วก็ลูกแม่แม่
ครับแม่โอ้โซให้กันแต่กล้วย
แม่
อันนี้สวย
อันนี้สวยครับ
อืมอันนี้แม่เลยแม่เลย
<laughs> ใครๆก็รู้จักดีครับเขตนี้หมู่บ้านต่อรถดำใหญ่สุดในประเทศไทย บ้านแสนสุขครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์เจ้าเลยเพอเลยเฮ้ยก็ป้าเนทางพาด แยกทางพาดครับถนนสายอ่าพุทธไทยสงฆ์นะพี่น้อง ออกมาประมาณกี่กิโลนี่ผมก็ลืม มาแป๊บเดียวครับถึงเลยอยู่ขวามือ บ้านแสนสุขครับเดินทางเข้ามาเลยวัวรถดำร้อยคันพี่น้อง อ่ะ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปดูอีกอูรอบๆแถวนี้ครับอู้เยอะจัดพี่น้องคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พี่บอยพามาต่อกระบะดำวันนี้ครับผม โอ้อีกไม่กี่วันก็จะเป็นรูปเป็นร่างครับคันนี้ มีลูกค้ายังนี่ สนใจสอบถามได้ครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปทำนะอย่าบ่อยนะ